คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามมกุฎราชกุมารองค์แรกของสยามประเทศถึงเสด็จสวรรคตอย่างกระทันหันในวัยเพียง 16 พรรษา มันเป็นปริศนาทางประวัติศาสตร์ที่ทำให้หัวใจของคนรักประวัติศาสตร์แหลกสลายและยังคงจุดประกายความอยากรู้อยากเห็นมาจนถึงทุกวันนี้ ผู้เขียน ธนกฤษ ก้องเวหา เผยแพร่ วันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ลองนึกภาพดูสิครับ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศผู้เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารองค์แรกในประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์ทรงประสูติเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2421 พระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่ 8 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 5 และยังทรงเป็นสมเด็จเจ้าองค์แรกที่พระองค์ทรงสถาปนาพระมารดาคือสมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชวีซึ่งทำให้พระองค์ทรงมีสถานะที่สูงส่งและเป็นที่รักยิ่งของราชสำนัก พระองค์ทรงเติบโตขึ้นเป็นเจ้าชายหนุ่มที่แข็งแรงสมบูรณ์แบบแต่แล้วโชคชะตาก็พลิกผันอย่างน่าเศร้าเมื่อวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2437 พระองค์ทรงสวรรคตอย่างกระทันหันในวัยเพียง 16 พรรษาหลังจากประชวรแค่ชั่ววันเดียวเท่านั้น ก่อนหน้านั้นไม่กี่วันพระองค์ยังทรงสุขสมบูรณ์และเสด็จร่วมพระราชพิธีตรียัมปวายหรือที่เรารู้จักกันในชื่อโลชิงช้าซึ่งเป็นประเพณีโบราณอันศักดิ์สิทธิ์โดยมีพระยาเทเวศหม่อมหลวงหลานกุญชรซึ่งเป็นพระอภิบาลในพระองค์ทรงรับหน้าที่เป็นพระยายืนชิงช้า มาดูรายละเอียดของเหตุการณ์กันนะครับในวันแรกของพระราชพิธี 2 มกราคม พุทธศักราช 2437 สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศทรงเสด็จขึ้นทรงช้างไปประทับพลับพลาที่วัดสุทัศน์เทพวรามเพื่อร่วมพิธีตามพระราชประเพณีจากนั้นก็เสด็จกลับพระบรมมหาราชวังโดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงรับเสด็จพระราชโอรสจากกูบช้างด้วยพระองค์เองแต่ในวันนั้นไม่มีบันทึกพิธีโดยละเอียดส่วนวันที่ 3 มกราคมพระองค์ทรงมีพระอาการประชวรอย่างรวดเร็วพระวรกายร้อนจัดเหมือนคนเป็นไข้สูงแพทย์ทั้งฝรั่งและไทยพยายามถวายการรักษาอย่างเต็มที่แต่ ก็ไม่สามารถบรรเทาพระอาการได้จนกระทั่งสวรรคตในวันเดียวกันนั้นเองพระราชพิธีที่เพิ่งสร้างความรื่นเริงให้พระองค์กลับกลายเป็นจุดสิ้นสุดที่นำความโศกเศร้าอันล้นพ้นมาสู่สมเด็จพระบรมชนกถาและพระราชชนนี จากบันทึกของสมภพจันทรประภาในหนังสือสมเด็จพระศรีสวรินทราเล่าว่าพระองค์ทรงสวรรคตจากโรคไข้รากสาดน้อยหรือที่เรียกกันว่าหม้อไทฟอยด์นั่นเองซึ่งเป็นโรคที่มักเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ปนเปื้อนในน้ำหรืออาหารโดยปกติโรคนี้พบได้บ่อยในเด็กเล็กอายุต่ำกว่า 5 ขวบและอาการมักไม่รุนแรงมากผู้ป่วยส่วนใหญ่หายเองได้ภายใน 4 สัปดาห์โดยไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะสมัยใหม่แต่ในสมัยนั้นที่ยังไม่มีวาระการรักษาที่ทันสมัยคำอธิบายนี้ก็ดูน่าเชื่อถือแต่ก็ยังมีข้อสงสัยเพราะพระองค์ทรงอายุ 16 พรรษาแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามจดหมายเหตุรายวันของสมเด็จพระบรมราชบดินทร์เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศบันทึกเหตุการณ์และพระอาการอย่างละเอียดโดยกองบรรณาธิการศิลปวัฒนธรรมเพิ่มคำอธิบายว่าวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2437 เวลาบ่ายเป็นวันถีบชิงช้าจริงเจ้าพระยาเทเวศวิงรู้สึกไม่สบายใจเพราะพิธีนี้ขาดสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชไปก่อนหน้าวันประชวร 1-2 วันพระองค์ยังทรงสนุกสนานมากแต่พอวันรุ่งขึ้นก็เริ่มมีพระไข้เสด็จออกไม่ได้พระอาการหนักหน่วงเหนื่อยหอบอย่างรุนแรงแพทย์วินิจฉัยว่าพระอัว ใหญ่วะภายในพระอุระบริเวณอกมีปัญหาหลังถวายพระโอสถพระอาการคลายลงชั่วคราวแต่แล้วก็ทรุดหนักอีก ส่วนในหนังสือที่ราชเจ้าจอมสยามอธิบายสาเหตุการสวรรคตว่าพระองค์ทรงประชวรและสิ้นพระชนม์อย่างกระทันหันเมื่อ 4 มกราคม พุทธศักราช 2437 ในวัย 16 พรรษาเอกสารส่วนใหญ่ชี้ว่าเป็นพระโรควักพิการหรือภาวะไตวายแต่จากราชกิจจานุเบกษากลับระบุว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับพระปุพพาสะหรือปอดนั่นเองซึ่งทำให้เกิดความขัดแย้งในข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ และนี่คือจุดที่มันเริ่มถกเถียงกันหนังสือสมเด็จพระเจ้าบรมกรมพระยาเทววงโรปการโดยวิมลพันธ์ปีตทวัชชัยระบุว่าพระองค์ทรงสวรรคตจากโรคเกี่ยวกับไตหรือโรคไตอักเสบซึ่งเป็นการอักเสบของเนื้อไตที่มักเกิดจากเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสแต่โดยทั่วไปอาการไม่รุนแรงและหายเองได้เช่นเดียวกับกรณีอื่นๆที่ผู้ป่วยฟื้นตัวโดยไม่ต้องรักษาหนักแต่ในที่นี้พระองค์ทรงไม่มีอาการเกี่ยวกับการปัสสาวะผิดปกติเลยทำให้เราตัดภาวะไตวายออกจากรายการได้ง่ายๆแล้วสาเหตุที่แท้จริงของการสวรรคตอย่างกระทันหันของสยามกุฎราชกุมารองค์แรกนี้คืออะไรกันแน่รองศาสตราจารย์นายแพทย์เอกชัยโควาวิสารัตน์วิเคราะห์อย่างละเอียดในหนังสือชนสูตรประวัติศาสตร์เมื่อคราวสวรรคตมติชน 2560 ว่าหลังจากตัดโรคไข้รากสาดน้อยโรคไตอักเสบและไตวายออกไปแล้วจากพระอาการไข้สูงและเหนื่อยหอบที่เกิดขึ้นก่อนสวรรคตแค่ 1-2 วันโรคระบบทางเดินหายใจหรือระบบหัวใจและหลอดเลือดน่าจะเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลที่สุด เริ่มจากโรคเกี่ยวกับพระปุพพาสะตามราชกิจจานุเบกษาซึ่งหมายถึงโรคระบบทางเดินหายใจโดยเฉพาะปอดอักเสบหรือปอดบวมที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสแม้แต่คนหนุ่มสาวที่แข็งแรงก็เป็นได้ง่ายๆในสมัยนั้นที่ยังไม่มียาปฏิชีวนะทันสมัยผู้ป่วยมักฟื้นใน 4-5 วันแต่ความอันตรายอยู่ที่ภาวะแทรกซ้อนเช่นหายใจล้มเหลวโรคหัวใจหรือการติดเชื้อรุนแรงซึ่งอาจนำไปสู่การเสียชีวิตกระทันหันอย่างไรก็ตามหมอเอกชัยชี้ว่าอาจไม่ใช่สาเหตุหลักเพราะพระองค์ทรงไม่มีอาการไอเลยและการทรุดลงเร็วเกินไปสำหรับโรคนี้โดยเฉพาะเมื่อ พระองค์ทรงมีพระพลานามัยดีมาตลอด ดังนั้นโรคระบบหัวใจและหลอดเลือดจึงกลายเป็นผู้ต้องสงสัยหลักมีความผิดปกติของหัวใจชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Sudden Death หรือการเสียชีวิตกระทันหันซึ่งหมอเอกชัยให้ความน่าจะเป็นสูงสุด โดยพิจารณาจากพระชนมายุระยะเวลาของพระอาการและหลักฐานว่าพระองค์ทรงแข็งแรงมาก่อนหน้านั่นคือ พระโรคกล้ามเนื้อพระหทัยอักเสบหรือ Myocarditis โรคที่กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ โรคนี้ส่วนใหญ่เกิดจากไวรัสโดยเฉพาะไวรัสไข้หวัดใหญ่ อินฟลูเอนเซอร์ซึ่งอาการสามารถเบาได้ตั้งแต่ไม่มีเลยไปจนถึงรุนแรงอย่างหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันหรือช็อกจากหัวใจเพื่อให้เข้าใจง่ายๆลองนึกถึงนักกีฬาหนุ่มสาวที่ดูแข็งแรงแต่เสียชีวิตกระทันหันจากโรคนี้ซึ่งพบได้บ่อยในวัยหนุ่มสาวและการวินิจฉัยยากมากในสมัยโบราณ หมอเอกชัยวิเคราะห์เพิ่มเติมว่าในกรณีของสมเด็จเจ้าพระองค์ทรงเสด็จร่วมพระราชพิธีตรียัมปอยตั้งแต่วันแรกโดยขึ้นทรงช้างและวันที่3ก็ทำเช่นนั้นอีกจากนั้นจึงประชวรด้วยไข้และเหนื่อยหอบซึ่งอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการติดเชื้อไวรัสคล้ายไข้หวัดจากงานพิธีที่คนพลุกพล่านเชื้อไวรัสอาจแพร่กระจายทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบรุนแรงจนสิ้นพระชนม์ภายใน1วันหลังมีอาการ ยิ่งไปกว่านั้นพระอาการเหนื่อยหอบเป็นกำลังคือสัญญาณของภาวะหัวใจล้มเหลวหัวใจไม่สามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้พอ โดยเฉพาะห้องซ้ายล่างของหัวใจที่อ่อนแอลงจากไวรัสนำไปสู่ช็อกจากหัวใจ cardiogenic shock หากไม่ได้รับการรักษาทันทีก็เสียชีวิตได้รวดเร็วมาก สรุปแล้วสาเหตุที่ทำให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศทรงประชวรและสวรรคตอย่างกระทันหันน่าจะมาจากเชื้อไวรัสที่กระตุ้นให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ส่งผลให้ภาวะหัวใจล้มเหลว และสิ้นพระชนม์ในที่สุดแต่นี่คือส่วนที่ถกเถียงด้วยนะครับ บางคนอาจมองว่าการตีความจากเอกสารเก่าๆนี้ยังมีช่องโหว่หรืออาจมีปัจจัยอื่นอย่างพิษจากพิธีกรรมโบราณที่เรายังไม่รู้คุณคิดว่าสาเหตุจริงๆคืออะไร เป็นโรคหัวใจจากไวรัสจริงๆ หรือมีมุมมองอื่นที่แตกต่าง มาแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ ผมรอฟังอยู่ นะ อ่านเพิ่มเติม รักเดียวของเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสตรีที่พระบรมชนกนาถร.5 ไม่ทรงชอบพระทัย https://www.chilpok-mag.com/history/article155642 เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศมกุฎราชกุมารองค์แรกของไทยที่รัชกาลที่ 5 ทรงรักมาก https://www.chilpok-mag.com/history/article131665 พระองค์เจ้าอิศวงศาลลูกชาย องค์แรกในรัชกาลที่ 5 ผู้ทรงมีพระชันษาสั้น https://www.chilpok-mag.com/history/article_131844 สำหรับท่านที่หลงใหลในประวัติศาสตร์ศิลปะและวัฒนธรรมไม่ว่าจะเรื่องราวในอดีตหรือมุมมองร่วมสมัยอย่าพลาดสิทธิพิเศษสุดคุ้ม สมัครสมาชิกนิตยสารศิลปวัฒนธรรม 12 ฉบับ 1 ปี แล้วรับความรู้ส่งตรงถึงบ้านเลยวันนี้สมัครได้ที่นี่ https://www.maticonbook.com/category/index?id=484 อ้างอิง เอกชัยโควาวิสารัตน์รองศาสตราจารย์นายแพทย์ 2560 ชันสูตรประวัติศาสตร์เมื่อคราวสวรรคตกรุงเทพ มติชน เผยแพร่ในระบบออนไลน์ครั้งแรกเมื่อ 14 พฤศจิกายน 2568